ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินก็มีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์ค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ เอ่อ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคำทำนายในวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก็คือจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะ แล้วเราก็จะโฟกัสไปในความรักความสัมพันธ์ที่ กำลังมีปัญหากันอยู่ ทะเลาะกันอยู่ เออ อาจจะไม่คุยกันก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วก็ได้นะคะ แล้วยังคาราคาซังก็สามารถดูในคลิปนี้ได้ค่ะ เอ่อ ดวงในคลิปนี้ก็จะเป็นดวงโดยรวมเหมือนเดิมค่ะ เอ่อ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เอ่อ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากจะมาเช็คดวงกับกวางให้แบบแน่นอนจริงจังไปเลยนะคะ ว่า เอ่อ ความรักความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี มาก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang Tarot นะคะ อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะนะ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่ เอ่อ ทั้งติดตามเก่าแล้วก็ติดตามใหม่ด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูปัญหาระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ทำไมถึงทำให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อไม่ได้กระท่อนกระแท่นเหลือเกินนะคะ อ่ะ มาดูกันค่ะ ใบแรกค่ะ เป็นไพ่หกเหรียญ อืม ไพ่หกเหรียญเนี่ยแสดงถึงความไม่เท่าเทียมกันค่ะ เออ คุณอาจจะให้ความสำคัญกับเขามากเลย นะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเราสักเท่าไหร่นะ เราอาจจะเป็นฝ่ายโทรก่อน เท็กซ์หาเขาก่อนนะ ออกตัวเลยว่าเราอยากอยู่กับเขา อยากใช้เวลากับเขา แต่ว่าปฏิกิริยาของเขาอะเฉยๆ อืม ไม่มีอะไรตอบสนองอะไรแบบนี้นะคะ เออ กวางก็เลยบอกว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนมีใครสักคนหนึ่งอะทุ่มเทให้กับอีกฝ่ายมากๆ และอีกฝ่ายหนึ่งอะมีความเพิกเฉย เอ่อ มาดูกันต่อค่ะ มีไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ อืม เอ่อ หรือไม่นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีหลายคนเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณอาจจะคบกันก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ แต่มีหลายคนเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันแบบสั่นคลอน นะคะ อืม นะ อ่ะ มาดูกันต่อค่ะ มีไพ่ เดทค่ะ รู้สึกได้ว่าเขาเปลี่ยนไป จากตอนแรกๆค่ะ ที่คุณคบกันแรกๆ เขาอาจจะเป็นคนที่พยายามมากๆเลย พยายามเข้าหาคุณนะคะ นะ เออ ทำเหมือนคุณแบบเป็นคนสำคัญที่สุดในชีวิตเขานะคะ คบกันมาได้สักระยะหนึ่ง คุยกันมาได้สักพักหนึ่ง อืม นะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงไป เออ ความหวานฉ่ำมันลดน้อยลงไป ความเอาใจใส่มันลดน้อยลงไป เมื่อก่อนเขาอาจจะเคยถามคุณแบบเช้าเวลาแบบ เออ เช้ากลางวันเย็นเลยถามสามเวลาเลยนะคะ ว่า เออ ทานอะไรหรือยัง เป็นยังไงอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ณตอนเนี้ยคือ การได้ยินจากเขาอาจจะน้อยมากๆเลยนะคะ อืม นะ บางคนอาจจะมี อาจจะเจอแบบนิสัยเปลี่ยนไปด้วย อาจเมื่อก่อนอาจจะเป็นคนที่สุขุมรอบคอบนะคะ เออ มาณตอนเนี้ยมีความดาร์กขึ้น มีความ เอ่อ เงียบจนบางทีเราเข้าไม่ถึงตัวเขาเลยก็ได้ นะคะ เออ ไม่พูด ไม่อะไรเลยนะ มันก็ทำให้เรารู้สึก อืม ยังไงนะ ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้หรือเปล่า อืม การเปลี่ยนไปของใครสักคนหนึ่งอะค่ะ ทำให้ความสัมพันธ์อะ มันก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย ใช่ไหมคะ อืม นะ เป็นในรูปแบบนั้น อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ มีอะไรอีก สามเหรียญค่ะ เอ่อ บางคนอาจจะอยู่ในรูปแบบนี้ค่ะ คือตอนแรกก็เป็นแฟนกันเนาะ อืม แล้วก็ลดสถานะมาเป็นเพื่อนกัน แต่เธอ เมื่อก่อนเคยเป็นแฟนกัน แล้วตอนนี้มันจะเป็นเพื่อนกันได้ไหมล่ะ มันก็ไม่ได้ แต่บางคนอาจจะยังคงทำใจไม่ได้เนอะ ก็อาจจะต้องก้ำกลืนฝืนทนในการที่จะต้องเป็นเพื่อนกับเขา เออ อันนี้บางท่านนะ เออ อาจจะอยากจะอยู่ในสถานะนี้ไปก่อนเพื่อให้ดูเขาอยู่ไกลๆ ใกล้ๆ อะไรก็แล้วแต่ ก็คืออยากจะอยู่ตรงนี้ อืม อาจจะเป็นแบบนั้นนะคะ นะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่พอเลิกลากันไปแล้ว กลับมาคุยกันแบบเพื่อน แต่เขาอะทำเหมือน เหมือนเป็นแฟนกันน่ะ อืม เหมือนเป็นแฟนกันนะ พยายามทำดีมากกว่าเดิมด้วยนะคะ แต่พอเราถามถึงสถานะ อืม ไม่พร้อมอะ ตอนนี้เราคุยกับคนอื่นอยู่ เออ สรุปให้เราเป็นอะไร ฆ่าเวลาเหรอ เออ เห็นถึงความสำคัญเราบ้างหรือเปล่า ก็ต้องกลับมาที่พลังงานหลักเนอะ หกเหรียญ เห็นถึงความสำคัญเราบ้างหรือเปล่า อืม วันที่เธอไม่เหลือใคร เธอก็มักจะมาหาฉัน เออ มันจะเป็นอารมณ์นี้เนาะ เออ นะ ใครรู้สึกว่าไม่ไหว ก็สละเรือได้เลยนะคะ แต่ใครรู้สึกว่ายังไม่พร้อมนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะสละเรือ ก็เออรอดูไปก่อนละกันว่าเดี๋ยวไพ่จะบอกว่ายังไงนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้มาจูงกันติดหรือเปล่าหรืออะไรก็ว่ากันไปอ่ะมาดูกันนะว่ามีปัญหาอะไรอีกบ้างกวางขออีกหนึ่งใบนะคะ แค่นี้ปัญหาแค่นี้ก็วุ่นวายมากแล้วเนาะอ่ะมีขึ้นมาค่ะห้าเหรียญค่ะ รู้สึกเหงารู้สึกโดดเดี่ยวค่ะ เอ่อคนมีแฟนก็อารมณ์แบบมีแฟนกับเหมือนไม่มีอ่ะ อืมนะคะ เออหรือจะเป็นอารมณ์ที่แบบว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เราต้องวิ่งตามความรักอยู่ตลอดเวลาเลยอ่ะ ก็กลับมาไพ่ที่ไพ่พลังงานหลักอีกเหมือนกันว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เท่าเทียมกัน เราวิ่งไล่ตามเขาอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะเขาไม่เห็นกลับหันกลับมามองเราเลยอ่ะเขาไม่เห็นวิ่งไล่ตามเราบ้างเลย บางทีนะคุณหายไปนะ เขาก็จะแบบเฉยๆอ่ะ อืม นะ มันก็ทำให้คุณรู้สึกเหงา รู้สึกแย่มากๆเลยนะคะ เนี่ยคือปัญหาในความสำคัญ ความสัมพันธ์ของพวกคุณ แต่การที่พวกคุณยังอยู่กวางรู้แหละว่าเพราะอะไร ก็เพราะว่ารัก หนึ่งแหละก็เพราะว่ารัก สอง บางคนมีภาระผูกพัน มีเรื่องของหน้าที่การงาน มีเรื่องของเงินทอง มีเรื่องของครอบครัว ใช่ไหมคะ เออ มันก็ไม่สามารถที่จะแบบว่าดีดนิ้วแล้วก็เดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปได้เลยถูกไหม เออ นะ ดังนั้นเราฟังกันอย่าเพิ่งตัดสินกันเนาะ เออ อย่าเพิ่งตัดสินกันว่าคนนู้นจะเป็นทำไม ทำไมเป็นขนาดนี้ ทำไมไม่เดินออกมา สถานการณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่ากวางเข้าใจคุณละกัน อืม อ่ะ มาดูต่อนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป ใครที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวกับกวางนะคะ ถ้ารู้สึกว่าถูกจริต อืม ก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กวางยินดีรับฟังทุกๆอย่างทุกๆเรื่องราวนะคะ อืม อ่ะ มาดูกันค่ะว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปนะ สิบถ้วยเห็นไหมกวางบอกแล้วว่าบางคนเนี่ยอยู่ในสถานะที่เคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนนะ จะแยกจากกันจะอะไรแบบนี้มันมันค่อนข้างยากค่ะ บางคนมีลูกด้วยกันอีกอ่ะ โอ้ นะ มันค่อนข้างยาก บางคนอาจจะอยู่ในสถานะนี้นะคะ ตอนแม่ค่ะ หรือบางคนเนี่ยคืออาจจะไม่ได้เป็นครอบครัวแต่ว่าอยู่ชายคาเดียวกัน คือย้ายไปอยู่กับเขาแล้ว ในการตัดสินใจจะออกมา โอ้โห คิดหนักเลยเนาะ อืม เรื่องเงินอีก เรื่องที่อยู่อีกนะ อะไร บลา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  ตอนแม่ค่ะ King of Pentacles ค่ะ คนนี้เป็นคนที่ คนที่คุณคุยอยู่เนี่ย เขาจะออกแนวลักษณะ เอ่อ วันนี้ดี วันพรุ่งนี้อาจจะไม่ดี เออ มันจะเป็นอารมณ์นี้อยู่ สับไปสับมาตลอดเวลานะคะ เออ แล้วเขาปากเขาก็จะบอกว่าเขาอยากดูแลเรา เขาอยากดูแลคุณ เขาอยากมีคุณ อยากมีคุณอยู่ในในชีวิตมากๆเลย คุณคือคนสำคัญของเขานะคะ คนคนนี้เขาชอบ เปรย เออ ชอบพูดอะไรคำอะไรพวกนี้ออกมานะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกตายใจนะ เมื่อกี้กวางบอก ราศีไปหรือยังเอ่ยว่ามีราศีอะไรบ้าง เท่าที่กวางเห็นนะมีราศีพิจิก แล้วก็เป็นคนต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดน ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมนะคะ หรือเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีระยะทางนะคะ แล้วก็เพิ่มมาอีกอันนึงก็คืออาจจะเป็นชาวธาตุดินด้วยกันเอง มังกรพฤษภกันนะคะ ลองขอเปิดอีกราศีหนึ่ง ราศีเมษนะคะ อืม แล้วก็ราศีสิงห์นะ อืม อ่ะ มาดูกันต่อค่ะ ว่าความสัมพันธ์นี้จะไปได้ไหม อ่ะ เจ็ดเหรียญ ถามว่าไปได้ไหม ไปได้นะ ก็ไปอย่างเนี้ยแหละ ไปอย่างมีปัญหาเนี่ยแหละ ไปแบบเรื่อยๆเรื่อยๆ อืม แต่ว่าถ้าไปแบบนี้คุณจะต้องเปลี่ยน mindset ใหม่ ต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ เออ เพราะว่าอันเนี้ย ที่วางเห็นสถานการณ์ที่ไพ่ขึ้นมานะคะ เหมือนชีวิตคุณน่ะค่อนข้างผูกติดอยู่กับเขา อะไรอะไรเราก็นึกถึงเขาอยู่ตลอด ถ้าอยากจะไปกับความสัมพันธ์นี้ต่อ แล้วอยากแบบไปแล้วแบบมีความสุข ต้องเปลี่ยน mindset ใหม่ ต้องกลับมาอยู่กับตัวเองนิดนึงบ้างก็ดีนะคะ ให้ความสำคัญกับตัวเองบ้างนะคะ เมื่อก่อนเราให้ความสำคัญกับเขาเยอะใช่ไหม ไพ่หกเหรียญจำได้ไหม ใบแรก เราให้ความสำคัญกับเขามากเลย เปลี่ยนใหม่ค่ะ convert ค่ะ เออ เปลี่ยนมาเป็นให้ความสำคัญกับตัวเราเอง มากขึ้น นะ วันนี้เราอยากกินอะไรเราไปกินเลย เราไม่ต้องรอเขา เป็นคนที่มีอิสระ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปละกันนะคะ อ่า ต่อมาค่ะ ไพ่ Hermit นะคะ อืม ไพ่ Hermit เนี่ยมาบอกว่าถ้าคุณยังคงไปกับความสัมพันธ์นี้ต่อ คุณก็ยังคงรู้สึกเหงานะ ยังคงรู้สึกโดดเดี่ยวอยู่ นะ อืม แต่ถ้าคุณเปลี่ยน มุม มุมมอง mindset ที่วางบอกไป คุณจะสบายใจมากขึ้น อ่ะ วางให้เห็น ดูจากไพ่นะคะ แสงสว่างตรงเนี้ย แสงเนี่ย ไฟอ่ะ เปรียบเหมือนอะไร เปรียบเหมือนความสบายใจเนาะ เปรียบเหมือนปัญญา เออ นะ เปรียบอะไรได้อีกอ่ะ เออ เปรียบเหมือนชี้ทางสว่างในชีวิต เออ ถ้าคุณเปลี่ยน mindset คุณจะเจอแบบนี้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะ หนึ่งเหรียญค่ะ อืม นะ กลับมาพัฒนาตัวเองค่ะ หนึ่งเหรียญ หนึ่งคือตัว ตัวเรา หนึ่งคือตัวเรา กลับมาพัฒนาตัวเองค่ะ ต่อมาค่ะ King of Swords ค่ะ อืม ถามว่าเขาคนนี้นะคะ จะ จะเป็นเหมือนเดิม เหมือนคนแรกที่เราเคยเจอ <laughs> ไม่ใช่เหมือนคนแรกที่เราเคยเจอ เหมือนณวินาทีแรกที่เราเคยเจอไหม ก็คงยากอะค่ะ อืม เวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยน เนาะ สถานการณ์เปลี่ยน นิสัยก็อาจจะเปลี่ยนไปด้วย <laughs> เออ นะ เพราะคิดว่าคนเนี้ยเขาคงจะมีกำแพงเหมือนเดิมนะคะ นะ คงมีกำแพงเหมือนเดิม แต่ยังไงความสัมพันธ์นี้กวางอยากให้ฟังแล้วรู้สึกโล่งใจว่ามันยังคงไปได้เรื่อยๆนะคะ ยังไม่ได้มีอะไรถึงขนาดว่าแตกหักหรืออะไรนะคะ ไพ่สี่เหรียญ เอ้ย สี่ไม้เห็นไหม สี่ไม้คือ เอ่อ ครอบครัว คือการอยู่ด้วยกันนะ ดังนั้นเนี่ยความสัมพันธ์นี้ยังคงอยู่ด้วยกันอยู่นะ เออ ยังคงอยู่ด้วยกันอยู่นะคะ ดังนั้นกวางเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่าน ขอให้ผ่านช่วงเวลานะ โมเมนต์ที่รู้สึกเศร้าสร้อยอะไรเงี้ย บางทีมันอาจจะเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งก็ได้นะ เออ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะบอกว่า อะไรนะ เออ ช่วงวันนั้นของเดือนใช่ไหม เออ อาจจะเป็นช่วงวันนั้นของเดือนหรือเปล่านะ แต่บางคนอาจจะเจออย่างเงี้ยมาตลอด อืม นะ ดังนั้นเราก็ปรับเปลี่ยนเอา ไพ่ Justice ค่ะ ไพ่มาเตือนนะว่า แล้วเป็นไพ่กลับหัวด้วย ไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณได้รับเนี่ย มันโอเคกับคุณแล้วหรอ ไพ่ถาม อืม มันโอเคกับคุณหรือเปล่า มันยุติธรรมกับคุณหรือเปล่า อืม ความรักที่คุณให้ไปเนี่ย เออ คุณรู้สึกได้ว่ามันได้กลับมาบ้างไหม นะคะ นี่คือไพ่ให้ ให้เราถามตัวเราเอง ต่อมาค่ะ ไพ่ห้าถ้วยค่ะ ไพ่บอกว่า อย่าพยายามไปมองข้างหลัง ข้างหลัง เรื่องราวที่มันผ่านมาแล้ว เรื่องราวที่ทำให้เรา broken heart อย่าไป อย่าไปมองมัน มองไปมันก็มี ไม่มีอะไรดีขึ้นมา มองไปมันก็จะมีแต่บั่นทอน เออ กวางเข้าใจนะว่า ถามว่าจำได้ไหม มันก็จำได้ ไม่มีวัน มันยังไงมันก็อยู่ในหัวสมอง มันยังคงจำได้ แต่เราจัดการกับความรู้สึกได้ค่ะ นะ เราจัดการกับความรู้สึกตรงนั้นได้ ให้ความรู้สึกมันค่อยๆหายไปได้ ค่อยๆ ค่อยๆแบบ เออ บรรเทาทุเลาลงได้นะคะ เราสามารถจัดการกับความรู้สึกได้นะทุกคน อืม นะ อ่ะ กวางขอดูความคิดเขาหน่อยละกันนะคะ ความคิดของเขานะ ว่าเขาเป็นยังไง เราจะได้รู้ทันความคิดเขาดีไหมคะ อืม ความคิดเขา The Star ค่ะ ถ้า The Star เป็นไพ่แบบตั้งอ่ะ กวางก็ยังรู้สึกว่าเออรู้สึกปลอดภัยในความสัมพันธ์ว่าว่าเขายังอยากที่จะมีเราอยู่นะคะ แต่เนี้ยมันเป็นเป็นไพ่กลับหัว มันอารมณ์ประมาณว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้อ่ะ ฟังแล้วก็เจ็บปวดเนอะกวางฟังแล้วกวางก็รู้สึกแบบ ต่อมาค่ะไพ่เก้าดาบค่ะ อืม เขาบอกว่าบางครั้งบางคราวคุณทำให้เขาเครียดนะคะ คุณทำให้เขาเครียด อันนี้ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ คุณทำให้เขาเครียด แล้วก็แปด ไม้ค่ะ คุณไม่มีเวลาเอาใจใส่เขาเลย เขาคิดว่า เขาคิดว่าอย่างนั้นนะคะ อืม นะ หรือไม่ให้อีกแง่หนึ่งที่วังจะมองได้จากไพ่ใบนี้ก็คือ คุณเป็นคนที่หน้าที่การงานดี แล้วเขาอิจฉา มันมีไหมมันมี <laughs> มันมีเขาอิจฉา อิจฉาความ ความเก่งกาจของคุณอะไรแบบเนี้ย เออ นะ แล้วเขาก็เลย manipulate คุณ พยายามกดคุณ มันก็เป็นไปได้นะคะ อ่ะ กวางขอดูความคิดเขาอีกหนึ่งใบนะคะ อืม อ่ะ อันนี้ออกมาทั้งความคิดแล้วก็ความรู้สึกเลยนะคะ King of Cup ค่ะ อืม เขาอะยังรักคุณอยู่นะ ตลกเนอะ มันเป็นตลกร้ายอะ คือเขายังรักเราแต่ว่าการกระทำที่เขามีให้เรามันดูสวนทางไงไม่รู้นะคะ เอ่อ แต่ว่าก็เป็นอะไรที่ที่ไพ่บอกมาจริงๆว่า อืม ถ้าคุณได้ยินเขาพูดว่าเขารักคุณ เขามาสารภาพว่าเขารักคุณ นั่นคือเรื่องจริงจริงๆ นั่นคือเรื่องจริง นะคะ ให้เชื่อแบบนั้น อ่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของคุณ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูความในใจกันดีกว่า Complicated Love นะคะ อ่า ก็เหมาะกับหัวข้อนี้ดีเนอะ เพราะว่าความรักความสัมพันธ์ที่ดูแล้วยุ่งเหยิงนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อ นะ รู้สึกว่าใน ใน ใน อี พี นี้ของชาวธาตุดินที่กวางเปิดมาเนี่ย ไม่ ไม่มีของความรักความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วเลย มีแต่ความสัมพันธ์ที่ยังคบหายังพูดคุยกันอยู่นะคะ อืม ดังนั้น เอ่อ ใครที่มีความสัมพันธ์ที่แบบ เออ จบไปแล้วนะคะ หรือว่าห่างๆไปแล้วอาจจะต้องไปดูในหัวข้อความรักที่จบลงไปแล้ว นั่นจะแบบตรงประเด็นมากกว่า ทำให้รู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะกลับมาได้ไหม หรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าใน อี พี นี้ก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่ไปได้เรื่อยๆนะ แต่เราต้องเปลี่ยน mindset ใหม่นะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ อืม เขาเนี่ยเป็นคนที่ เอ่อ มี เดวิล อยู่ในตัวนะ คือถ้าเขากลับมาพูดว่า เอ่อ พูดความหวานอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นน่ะ ก็เหมือนที่ไพ่ทาโร่บอก บางทีพฤติกรรมเขาก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม โอเค ต้องระวัง เราเป็นชาวธาตุดินด้วยนะ เออ ชาวธาตุดินไม่เชื่ออะไรง่ายๆหรอกเนาะ ใช่ไหม อืม นะ แต่บางครั้งเราก็มีพลาดบ้าง เพราะว่าอะไร เพราะว่ากวาง เอ่อ คนเราเนี่ยมันก็ไม่ได้มีธาตุดินธาตุเดียวเนาะ ในตัวเองเนี่ยไม่ได้มีธาตุดินธาตุเดียวนะคะ มีถึงสี่ธาตุค่ะ นะ เออ นะ ลอง ลองไปเช็คกันดูนะคะ ไปดู birth chart นะคะ หรือว่าอยากจะให้กวางเช็คให้ก็ เอ่อ มาดูดวงกับกวาง <laughs> มาต่อค่ะ เขาเนี่ย เขาเป็นคนที่รู้จังหวะเวลาในการพูดนะ เขาคนนี้นะคะ เออ รู้จังหวะเวลาในการพูดจ้า ว่าช่วงเวลาไหนควรจะเข้าหาคุณนะ ช่วงเวลาไหนจะเข้าหาคุณวะ ช่วงเวลาที่คุณเศร้า มันเป็นหลักจิตวิทยาอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ พอเวลาลองนึกภาพเวลาคุณเศร้าอ่ะ พอเจอคนคนนี้เข้ามาในช่วงเวลาที่เศร้าอ่ะ คุณจะรู้สึกติดกับคนนี้ ใจคุณจะรู้สึกผูกกับคนนี้ อ๋อ เขามาช่วยเราเว้ย เขามาเยียวยาจิตใจเราเว้ย แล้วพอเวลาคุณเศร้าอีกครั้งหนึ่งอ่ะ คุณจะนึกถึงกับคนเนี้ย อืม ลองสังเกตดูนะคะ อีกหนึ่งใบค่ะ เขาบอกว่าเขาเนี่ย miss you so much เลยนะคะ ก็คือคิดถึงคุณมากนะคะ เราก็อยากที่จะเจอคุณ เออ อยากที่จะเจอคุณ แล้วก็พยายามที่จะมาเจอคุณในเร็วๆนี้ด้วย soon นะคะ เออ soon นะคะ อ่ะ จบแล้วนะคะ หวังว่าจะโอเคนะคะ ฟังแล้วเราก็ต้องไปปรับเปลี่ยนนะคะ นะ ฟังเราต้องไปปรับเปลี่ยน อะไรที่ว่าดีก็รับเอาไว้ แต่อะไรที่มันไม่ดีไพ่ออกมาเราอาจจะต้องระวังตัว เออ ถ้าไพ่บอกว่า เอ้ย ทะเลาะกัน เราก็คามดาวนิดนึงเนาะ เออ ไม่ต้องไปหาเรื่องทะลงทะเลาะหรืออะไรนะคะ หรือฟังแล้วมันไม่สบายใจ ก็ทิ้งไปเลยค่ะ ทิ้งไปเลยนะ ทิ้งไปเลย อ่ะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สิ่งที่วางต้องการนะคะ รายละเอียดที่วางต้องการแค่ชื่อคุณแล้วก็ชื่อเขาชื่อเล่นเท่านั้น ไม่จำเป็นที่จะต้องเอารายละเอียดอื่นๆนะคะ เพราะว่ากวางดูไพ่นะ เออ ไม่ได้ เออ ถ้าเกิดว่าอยากจะดูแบบ เออ พื้นดวงอะไรเงี้ย อันนั้นกวางต้องการวันเดือนปีเกิด เอ่อ รายละเอียดที่ค่อนข้างลึกนิดนึงนะคะ นะ แต่ถ้าเกิดถามในเรื่องของความรู้สึก ชื่อแค่นั้นก็เพียงพอในการที่จะเปิดไพ่แล้วนะคะ อ่ะ วันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย